สวัสดีค่ะ วันนี้ตามใจเราจะมาให้ดูผักที่ปลูกไว้ที่สวนนะคะ สวนเล็กๆข้างล่าง ที่สนามหญ้าของคุณยายค่ะ นี่ค่ะเรามีขึ้นช่าย ขึ้นช่ายที่เราเพาะเมล็ดเอาไว้เรามาลงดินค่ะ อันนี้เป็นผักบุ้ง <coughs> ผักบุ้งกับ ผักชีลาว ผักชีลาวค่ะ ผักชีลาวนี่เมล็ดเขาเก็บไว้จากปีที่แล้วนะคะ ปลูกก็ขึ้นสองต้น แล้วเราเก็บเมล็ดเขาไว้ค่ะ ขึ้นดีมากเลยอะ ตอนที่เราปลูกในกระถางก็ไม่ขึ้นนะคะ ไม่รู้เป็นเพราะเมล็ดพันธุ์ที่สั่งมาหรือเปล่า อันนี้แมงลักค่ะ มีมาปลูกแซมคะน้า เออผักบุ้งผักบุ้งไม่งามเลยค่ะ เนี่ยค่ะ โดนแมลง ลูกหอยทากไม่รู้มาจัดการแล้วค่ะ นี่ค่ะ ขึ้นช่าย อันนี้ก็ผักชี ผักชี อุ๊ย ผักชี เห็นไหมคะ ผักชีของเราโตงามมากแล้ว เดี๋ยวจะเอา กอนี้เก็บเมล็ดเขาไว้ทำพันธุ์ค่ะ นี่ค่ะ เอาสองกอนี้ไว้ทำพันธุ์ และที่เหลือก็ เอาไปกินทำอาหารค่ะ แล้วก็นั่นคะน้า คะน้าจะมาลงดิน มีตัดกินไปแล้วบางส่วนนะคะ เดี๋ยวจะมาตัดเขาอีกแล้วค่ะ เพราะเขาเริ่มได้เวลาที่จะตัดแล้วค่ะ เราทิ้งเขาไว้เดี๋ยวเขาจะออกดอกนะคะ เพราะช่วงนี้ร้อนจัดเลยค่ะ แปลงผัก แปลงผักเล็กๆของเราค่ะ ฮัลโหลซิดนีย์ นะ Wo warst du? Hallo? Wo warst du? Ui. <laughs>
Wo ist das Frauchen?
Guck mal, Garten. นี่ค่ะ นี่ค่ะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก จะมาให้ดูผักที่ปลูกเอาไว้นะคะ เนี่ยค่ะ สวนเล็กๆ พอได้กินค่ะ หน้าร้อนนี้ แล้วที่กอใหญ่ๆนั้นเป็นเอ่อ มินเซอร์นะคะ ของที่นี่ค่ะ คุณยายปลูกไว้ ทำอาหารของที่นี่ นี่ค่ะ ให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ ดอกไม้กำลังงามค่ะ ตามใจเรา Channel ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆติดตาม กดเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ